กูต้องจับสองตัวพร้อมกันเลยเหรอพี่
ทำอะไรมีมีฟาดด้วยไหม ต้องแชร์
หมุนนี้ขึ้นหน่อยพี่ เอาเดี๋ยวโพสให้เดี๋ยวรูป
เดินเดินในเฉยใช่ไหม
ทำไงครับแบบ
เราไม่ทำกำลังจะตายนะครับ
รู้สึกอยากจะอีเวนต์แล้วนะ
โอ้พี่มันสูง
ไม่ไม่
ข้างล่าง
ขนาดเท่าไหร่ไปคืนแล้วเนี่ย
แล้วเนี่ยกลับเรานะครับ
ภูมิกับ
ภูมิกับแล้วครับผมนะครับ ครับภูมิกับเรา
ภูมิกับดีนะ
มันครับมันทำงานเป็นทีมมันมัน
ช่างป๊อปนะครับเสียงป๊อปครับ คนส่งยาของเรานะครับ ครับเสียงป๊อปกำลังถ่ายรูปเลยนะครับเนี่ย ครับจบกัน